อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาเนาะ สามโมง <coughs> เนี่ยครับ แดดเพิ่งออก ก็ไม่รู้ว่าตอนเย็นฝนจะตกอีกเปล่าเนาะ เพราะว่ามันอย่างนี้ คือพายุเข้าหรือมรสุมอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไฟก็ช็อตดับไปละ นะครับ ไฟร้านผมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้น้องบิ๊กเข้ามาดูว่ามันต้องแก้ไขยังไงนะไฟตรงเนี้ยที่ที่เป็นรูปชวนชมเนี่ย นะครับ ดับไปแล้วนะครับ ก็เมื่อคืนฝนตกหนักหรือไงไม่รู้คงจะช็อตอะไรสักอย่างนึงแหละดับไป นะครับ วันนี้ก็นี่นี่นี่ แสงทอง แสงทองต้นนี้ โอ้โหสวยนะครับ นี่มันมีสีของตอด้วยนะนี่มีกิ่งของตอด้วย นี่ใช่ปะวะ นะครับ ก็เนี่ยผมไม่ได้ตัดแต่งอะไรนะครับ ผมไม่ได้ตัดแต่งอะไร ก็ มีอันไหนมั่งเนี่ยเนี่ย แสงทองแสงทองสวยดี นะครับ ดอกใหญ่ดอกใหญ่นะครับนี่ สวยดี นะครับ ก็ต้นนี้ขอห้าร้อยต้นนี้ขอห้าร้อยขอค่าส่งก็หกสิบบาทนี่ใครชอบก็ทักทายมา แล้วก็นี่ อีกต้นหนึ่งเนี่ยแสงทองอีกต้นหนึ่ง นี่โอ้โหเนี่ยเนี่ยฝนตกติดติดกันเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเงี้ยครับเนี่ย นะครับเนี่ย เนี่ย แต่มันดีหน่อยคือว่าเนี่ยมันจะหลุดง่ายเพราะว่าถ้าเราใช้สารจับใบจับดอกอ่ะ ปุ๋ยเร่งดอกทางใบอ่ะมันจะไม่หลุดมันจะแบบเหนียวแล้วมันทำให้ยอดอ่ะเสีย ทำให้ทำให้ยอดเน่านะครับนี่แสงทองนี่ต้นนึง นี่ใหญ่บลึ้มบล่ำเลยอันนี้จะกระถางสองปี๊บเนาะ ก็ยังไม่มีลูกค้ารับนะครับก็ขอพันเดียวนะครับขอค่าส่งก็ เท่าไหร่หกสิบนะครับ อันนี้อันนี้ก็ยังอยู่เนาะอันนี้ก็ยังอยู่นี่ขอพันห้านี่แต่อันนี้มันดอกสวย นะครับดอกสวยมากขอพันห้าอันนี้ของคุณโมนานี่ก็อวดคุณโมนาทุกวันแหละนะครับเพราะคุณโมนาบอกว่าฝากเลี้ยงก่อนยังไม่มีเวลา นี่สวยมาก สวยมากสวยมากนะครับ แล้วก็มี มีอะไรมีต้นนี้เนาะดอกร่วงไปแล้วนี่นะครับเนี่ยต้นนี้ดอกร่วงไปแล้วไปปล่อยให้มันใหญ่นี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 ่ นี่นี่ลูกไม้เจ็ดสีเจ็ดศอกต้นนี้นะครับนี่นี่ก็พันหนึ่ง เนี่ยสวย ผมก็ไม่รู้ว่ามันหรือว่า หรือว่าแบบดอกอย่างนี้คือไม่ถูกตาต้องใจแต่ผมมาชอบมากเลยนะครับมันเป็นตัวเจ็ดสีเจ็ดศอก ก็ต้นที่เจ็ดยังไม่ได้แต่งรากหรอกเอาขึ้นมาไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่ากิ่งมันเป็นกิ่งใหม่เนี่ย จะแต่งรากอีกทีก็รอพุ่มมันใหญ่เต็มแค่นั้นเองนะครับแต่งรากอีกทีก็ราคาก็ขยับอ่ะ นะครับก็คือเนี่ยใครจะเอาไปก่อนก็เอาไปนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเพราะไม้เพิ่งติดดอกไม่ค่อยทำรากนะครับรอดอกหมดพอกิ่งก้านมาดีถึงจะเริ่มทำรากกันนะครับเนี่ย ก็ขายพันเดียวนะครับต้นที่เจ็ดขอค่าส่งก็ หกสิบบาท ง่ายๆนะครับโอ้น้ำแฉะแบะแฉะเจิงหมดเลยนะครับฝนตกหนักมากฝนตกหนักมากเมื่อวานเมื่อคืนนี้ตั้งแต่ตีสี่เนี่ยเพิ่งจะหยุด นะครับลงลงหยุดหยุดลงลงหยุดหยุดเนี่ยแฉะแบะไปหมด นะครับร้านนอกก็ไปมันไปดูมาแป๊บเดียวนะครับก็ร้านข้างนอกดีหน่อยคือมันสูงไม่น้ำไม่ท่วมเรื่องอะไรไม่ท่วมถ้าได้แดดอย่างนี้สักอีกวันสองวันก็ดอกดอกก็ไม่มีปัญหาหรอก นะครับ นี่แล้วก็เจ็ดสีเจ็ดศอกต้นนี้เนี่ย เนี่ยตัวนี้ขอแปดร้อยขอค่าส่งหกสิบเหมือนกันนะครับใครที่จะเบิ้ลคู่กับต้นสิบสองนี่ก็ขอพันห้านะ อ่าพันห้าขอค่าส่งก็ เท่าไหร่ร้อยหนึ่งนะครับเนี่ยใครจะเบิ้ลคู่กับต้นนี้ไปนะครับไอ้ต้นนี้ก็สวยเป็นเป็นลูกไม้ตัวเนี้ย ดอกมันมาแล้วแต่โดนแต่โดนฝนเยอะเนี่ยเนี่ยเป็นลูกไม้ตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ยสองต้นเนี้ยสิบสองกับไอ้ต้นนี้ไม่มีชื่อน่ะนะไอ้ที่มันเป็นเจ็ดสี่เจ็ดสองอ่ะ สองต้นพันห้าไป ขอค่าส่งให้ผมร้อยหนึ่ง ได้ปะเอาสองต้นพันห้าขอเอาส่งฟรีก็ได้เอาส่งฟรีก็ได้อ่ะจะได้แบบ เออลูกค้าจะได้แบบเออน่าสนใจเนาะนี่ติดละ ติดแล้วนะครับเนี่ย ใบด่างใบด่าง ใบด่างชมพูลีลาไม่มีแล้วไงไม่มีแล้ว ผมขายไปจนหมดแล้วก็เหลือกิ่งนิดเดียวก็เลยเอามาทำต้นนี้นี่จะเป็นชมพูลีลาแล้วไม่มีแล้วเป็นสีชมพูสวย อ่ะดู จับเลี้ยงก็อะไรก็ไม่รู้ของมัน นะครับ อาหารหมดอาหารหมดฝนมันตกแล้วก็ ผมลืมปิดถุงอาหารน้ำก็เข้าถุงอาหารเต็มเลย ก็รอเดี๋ยวรอนารอน้องสะใภ้ซื้อมาให้นะครับก็สั่งเข้าไปแล้วครับลืมลืมปิดถุงอาหารน้ำเข้าเต็มเลยมาเห็นเมื่อเช้าว่าไม่มีอาหารให้จับเลี้ยง นะครับก็จับเลี้ยงก็กินไส้กรอกไปก่อนกินไส้กรอกเซเว่น ครับนี่นี่ก็สวย นะครับนี่มาอัปเดตไม้ตำหนิไม้ตำหนิที่ยังมีอยู่นะครับ ไม้ตำหนิที่ยังมีอยู่ก็มีชุดที่เก้านะครับชุดที่อ้าว มาชุดที่เก้ามีสามต้นอ่ะเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นะครับรอแป๊บหนึ่งถือมาไม่หมด มาละมาละ เก้า ไม้ตำหนินะครับก็ขายให้มันหมดหมดไป ครับอุ้ยมองเห็นไหมผมมองไม่เห็นเลยอ่ะเพราะว่าแสงมันจ้านี่มีชุดที่เก้านะครับชุดที่เก้ายังอยู่นะครับไม้ตำหนินะครับ ชุดที่เก้าชุดที่สิบสองไอ้พวกนี้ก็คือรอส่งนะครับชุดที่สิบสองนะครับชุดที่สิบสอง นะครับชุดที่สิบสี่ถ้าถ้าหากไปถ้าลูกค้ารับท่านใดรับไปแล้วหรือโอนตังแล้วก็ ก็ ทักมาทักท้วงได้นะครับแต่ว่าที่ในใบเนี่ยมันคือมันแบบมันยังไม่ไม่มีใครรับไงมันยังไม่มีใครรับผมก็ไม่ไม่มีกากบาทไว้เนาะ นะครับ อ่าแล้วชุดที่สิบสี่นะครับชุดที่สิบสี่ นะครับมองเห็นไหมเดี๋ยวผมผมเอาเอาเออบังอย่างนี้หน่อยผมจะได้เห็นหน่อยนะครับเพราะมันสะท้อนกับกล้องเอ้ยสะท้อนกับแสงแดดนี่สิบสี่ สิบหกนะครับชุดที่สิบหกนะครับชุดที่สิบหก นะครับ ชุดที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ด ชุดที่สิบเจ็ดก็ยังอยู่นะครับเนี่ย ก็ใครอยากดูเต็มๆก็ไปดู ในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ ก็มีในคลิปใน YouTube นะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์นะครับชุดที่สิบ สิบเก้านะครับสิบเก้าเนี่ย ฝากกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามหน่อยนะครับเพราะว่า จะได้เห็นคลิปล่าสุดก่อนและเป็นกำลังใจให้กันเพื่อที่จะมี ได้มีคนสนใจเห็นผมมากขึ้นนะครับเพราะไม่งั้น มันก็จะโดนปิดกั้นก็จะไม่ค่อยมีใครเห็นอันดับผมก็จะไม่เลื่อนนะครับเพราะว่า มีคนกดถูกใจน้อยนะครับมีคนกดติดตามน้อยนะครับผมผมมีเท่าไหร่ สองพัน กว่าเองดูดูมีคนดูก็ร้อยสองร้อยคนเองครับ ก็ยังยัง ยังไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าก็ลูกค้าที่ดูนี่คือไม่ได้ดูเล่นๆก็คือสั่งทุกคนสั่งเกือบทุกคนนะครับก็คือเป็นก็เป็นเป็นอะไรที่แบบอ๋อถึงมีคนดูน้อยแต่ว่าก็ก็ค้าขายได้อะครับบางคน บางคนแบบ ก็น้องๆมาดูคือบางคนติดตามน้อยจังเลยอย่างเงี้ยก็มันได้เท่านี้ครับก็ต้องต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับก็ฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมทีนะครับแล้วก็กด Subscribe ครับเพื่อว่าพอผมลงคลิปใหม่มันจะได้ขึ้นให้ลูกค้าเห็นเลยแล้วก็จะได้มีคนเห็นผมมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากเลย ในเฟซ Facebook นะครับใน ไลน์ ใน ใน Instagram ในขายดี ดอท คอม นะครับแล้วก็ใน TikTok นะครับก็ฝากกดถูกใจกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับกดถูกใจกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันทักทายกันได้นะครับก็อยากให้ช่วยสนับสนุนผมนิดนึง ครับก็ ไม่ไม่ไม่มีเวลาซื้อไม่มีไม่ได้ชอบต้นไม้ไม่ใช่อะไรก็คือเข้ามาดูผ่านมาเห็นก็รบกวนฝากกดถูกใจกดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับกดคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนึงมันจะได้แบบเป็นกำลังใจให้ผม นะครับผมจะได้แบบโจรทะยานต่อไปผมยอมรับเลยผมโจรทะยานทำอะไรเกินตัว นะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยคือไม้ไม้มันเสียเยอะเพราะว่า ผม ก็พูดพูดกันไม่ปิดบังแหละก็คือ เราใช้ไม้ตัวใหม่แล้วก็เราไม่คิดว่ามันจะ อ๋อโตเร็วไวเกินไปนะครับก็คือมันก็ดีอ่ะมันดีแต่ว่าเราไม่รู้ไงคือไม่มีใครรู้หรอกเรื่องพวกเนี้ยคือเอ่อไม้พอเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนสายพันธุ์เปลี่ยนอะไรมันก็ต้องมีการปรับปรุงปรับปรุงไปเรื่อยมันได้โขดใหญ่ครับเนี่ยก็อย่างที่ลูกค้าเห็นเนี่ยครับมันได้โขดใหญ่ แต่ว่ามันจะโตไวใหญ่เร็วมากเลยและไอ้รอยที่เป็นก็คือมันขูดกับขอบกระถาง นะครับมันอันนี้มันขึ้นมาจากกระถางสิบเอ็ดเนอะจะไปขึ้นสิบสี่แล้วมันเบ่งตัวเร็วนะครับอันเนี้ยเนี่ยมันเบ่งตัวเร็วเนี่ยเนี่ยเนี่ยจากสิบสี่จะไปขึ้น จะไปขึ้นปี๊บพอถอนมาถึงจะเห็นนะครับเนี่ยสิบเอ็ดไปสิบสี่นั้นเลยเนี่ย นะครับมันเบ่งตัวเร็วทำให้เนี่ยเนี่ยดูดิ มันใหญ่มากเลยไม้ปีครึ่งเนี่ยมันใหญ่เหมือนไม้สองสามปีอ่ะนะครับซึ่งในตอฮอลแลนด์ผสมญี่ปุ่นไม่ได้แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ ก็เราก็ไม่รู้พอเรารู้อีกทีก็คือว่าถอนขึ้นมาแล้ว เอ่อโขดที่อยู่ในกระถางอ่ะมันมันมันเป็นรอยมันเป็นรอยเยอะมากเลยเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับเนี่ย ก็ ก็ยังก็ทยอยปลูกนี่ข้างหน้านี้เดี๋ยวจะลงขายอีกรอบนึงไอ้ข้างหลังนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลงปลูกนะครับเพราะว่ารอยนิดหน่อยเป็นรอยแบบรากเล็กๆก็ไม่เป็นไรก็ลงปลูกเพราะไม่งั้นมันขาดทุนเยอะไปมันก็ไม่ไหวขาดทุนเยอะไปบังโตจะอยู่ไม่ได้นะครับก็เนี่ยก็คือขายไปนี่ก็บอกลูกค้าตรงๆก็คือเอาเงินมาหมุนต่อถ้าถามว่ามีกำไรไหมไม่ต้องพูดถึงนะใคร ก็คือก็รู้กันอยู่อ่ะไม้ไซส์เนี้ยขายห้าร้อยเนี่ยมันขายต้นละห้าร้อยอ่ะได้ ถ้าไม้ไซส์เนี่ยขายเนี่ยห้าหกต้นห้าร้อยเนี่ยขาดทุนยับแน่นอนนะครับค่าเฉพาะตอยังไม่ได้เลยเนี่ยถ้าต้นเนี่ยขึ้นไซส์สิบสี่นิ้วก็เป็นห้าร้อยใช่ไหมเนี่ยสิบเจ็ดเนี่ยชุดสิบเจ็ด มันใหญ่มากเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยหมดเนี่ยห้าร้อยเนี่ยถ้ามันเป็นไม้ไม่มีตำหนิเนี่ยหมดเนี่ยมันต้องได้ตังค์ประมาณพันบาทพันห้าด้วยเนี่ยอย่างต้นเนี้ยต้นเดียวก็ต้องขายได้เจ็ดร้อยละ ใช่ไหมขายแบบขายขายแบบคนลูกค้าเอาไปขายเลยก็ต้องมีห้าร้อยต้นเนี้ย นะครับเนี่ย นะครับอย่างน้อยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยสามต้นพันเนี่ยใช่แน่นอนเนี่ยแต่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือต้นร้อยเนี่ย <laughs> เพราะนั้นมันมันแล้วรอยมันก็แบบเนี่ยเป็นรอยแบบเนี่ยชนขอบกระถางอย่างเงี้ยครับเนี่ย นะครับแล้วไม้มันก็ แบบเบ่งตัวเร็วเกินไปนะครับแต่มันหายดีเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวจะให้เห็นเลยว่ารากขาวมันขึ้นหมดแล้ว นะครับวางถ้ารากขาวมันขึ้นอยู่ไหนไม่รู้ผมก็เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยรากขาวเนี่ยเห็นปะ มันแห้งดีเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ก็ชุดที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่อยู่ไหนนี่ยี่สิบสามนี่ยี่สิบสามก็เยอะยี่สิบสี่ก็สวย นะครับเนี่ยก็ยังมีอยู่แค่นี้นะครับมีชุดที่เก้า สิบสอง สิบสามเออสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้านะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับเนี่ยก็เอาไปทำต่อแล้วกันเอาไปทำต่อก็คือถ้าวางถ้าปลูกอะปลูกแบบปลูกอย่างเงี้ยเนี่ยเอาเอาให้ดูเนี่ยปลูกแค่เนี้ยหรือว่าไม่ไม่ยกโขดเท่าไหร่เนี่ย ครับก็รอยพวกนี้ก็จะหายไปเพราะรากมันขึ้นหมดแล้วนะครับ มันจะ มันจะมีรอยก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าปลูกปกติเนี่ยก็จะไม่รู้ส่วนใหญ่จะไม่รู้เลยครับ พอถอนขึ้นมาถึงจะรู้นะครับพอถอนจะส่งลูกค้าถึงจะรู้พอถอนจะถ่ายกระถางถึงจะรู้ว่าไม้มันมีตำหนิ นะครับ เพราะไม้มันโตไวใหญ่เร็วนี่แต่ละต้นนี่เนี่ยเนี่ยมันเป็นตอผสมอาราบิคัมทั้งนั้นเลยเนี่ยดูดิ นะครับใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ย ก็พูดกันไม่ปิดบังก็คือ ก็ ประสบกับภาวะขาดทุนนะครับแต่ว่าก็สู้กันไปนะครับเนี่ยเนี่ยเหลือที่ใช้ได้นะครับ เหลือที่ใช้ได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยเหลือที่ใช้ได้แค่นี้นะครับอันนั้นก็ยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับเนี่ยแล้วเหลือที่ใช้ได้อยู่เท่านี้ เนี่ยไม้ที่แบบ อ่ารอบที่แล้วที่ลูกค้าเห็นที่ลงคลิปที่เต็มไปหมดเลยพอถึงเวลาอัพกระถางเปลี่ยนไซส์เนี่ย เนี่ย เหลืออยู่ใช้ได้แค่นี้เองไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วที่ตอนนั้นเต็มลานตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้เองนอกนั้นขายเป็นไม้ตำหนิหมดเลยก็ก็ลำบากก็เหนื่อยครับก็เหนื่อยแต่ว่าก็ต่อสู้ไปฝ่าฟันไปครับ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปนะครับเพราะว่ามนุษย์เกิดมาทุกคนนี่มีบททดสอบเราต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาไม่ใช่ว่าทำไม้มานานแล้ว ทุกอย่างมันจะลงตัวไม่มีอะไรลงตัวครับทุกอย่างต้องมีการพัฒนาต้องมีการแบบปรับปรุงให้มันสวยงามขึ้นเพราะนั้นกว่าที่มันจะได้สวยงามเนี่ย มันก็ต้องมีอุปสรรคทำงานทุกอย่างครับต้องมีอุปสรรคขวากหนามนะครับแต่ว่าเราทำสิ่งที่เรารักไงมันจะท้อมันจะถอยมันจะอะไรนี่มันก็มีความสุขแล้วมันก็มุ่งมั่นต่อไปนะครับก็ฝากท่านลูกค้าช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่วยช่วยแบบ อ๋อเป็นกำลังใจทักทายมาอะไรก็ได้บางทีนี่มองมองก็แบบ จะไหวไหมว่าอย่างเงี้ยจะพักดีไหมอะไรเงี้ยทำแค่แบบเล็กๆดีกว่าไหมเนี่ยแต่ว่ามันเดินมาถึงตรงนี้แล้วไง หนี้สินพลุงพลังแล้วก็ต้องสู้กันต่อนะครับก็ฝากลูกค้าช่วยสั่งด้วยครับก็เก้าสิบสองสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบสามยี่สิบสี่ นะครับก็ เอาง่ายๆเลยรับรับสามชุดก็รับสามชุดผมส่งให้ฟรีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลงขายพวกนี้อีกเนี่ยเนี่ยเหลืออีกประมาณสิบชุดเนี่ยเดี๋ยวใครรับสามชุดผมส่งให้ฟรีเนี่ยใครจะรับสามชุดผมส่งให้ฟรีนะครับไม้ ไม้มีตำหนิอะครับ ถ้าลูกค้าไม่ไม่ต้องซีเรียสว่าแบบมันจะดีไหมมันจะอะไรไหมใครรับได้ใครทำเป็นใครที่แบบ อยากเอาไปฝึกน้ำเลี้ยงนะเอาไปเลยแต่ว่าผมรับประกันเรื่องหนึ่งคือว่าแผลมันแห้งแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนตกเปียกนะมันก็มีชื้นๆมั่งแต่ว่ามันขึ้นมานานแล้วมันไม่มีอะไรครับรากขาวมันแตกรากขาวมันเตรียมตัวที่จะ คือลงกระถางปุ๊บก็ฟื้นปั๊บอ่ะพูดกันง่ายๆเลยนะครับไม้มีตำหนิก็ขอลูกค้ารับได้นะครับ บางคนคัดแล้วคัดอีกบอกว่าคัดแล้วไม่ถูกใจเลยไม้มีตำหนิมันไม่ได้ไม้แบบสวยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไร นะครับมันมันมีตำหนิทุกต้นครับจะคัดทุกชุดจะคัดแบบว่าไม่มีชุดไหนมีตำหนิน้อยไม้มีตำหนิครับอันนี้ต้องเข้าใจคำว่าไม้มีตำหนิผมแจ้งลูกค้าแล้วนะครับ ไม้มีตำหนิครับ เพราะนั้นมันเป็นไม้มีตำหนิเป็นไม้ขายโละขายปล่อยขายเท นะครับขายเทขายอะไรออกไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้แบบ มีเงินมาหมุนถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มันโตก็ต้องจมทุนนะครับก็ก็ขายออกไปเลยนะครับเนี่ยใครรับสามชุดก็ ส่งฟรีนะครับแล้วก็มีอันนู้นอีกใครที่จะรับเหมาชุดใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวผมนับให้ว่ามีกี่ต้นใครใครบอกเลยเนี่ยพี่พี่อยากได้เหมาชุดเยอะหน่อยสักยี่สิบสามสิบต้นเนี่ย เออบอกผมมาเลยใครอยากได้แบบเหมาเหมาเหมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกบนดินเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรหรอกนี่เห็นเห็น เนี่ยถ้ามองเนี่ยถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยไม่รู้หรอกนอกจากว่าถอนขึ้นมาเห็นรากข้างล่างเนี่ยถึงจะรู้ว่าอ๋อมันมีรอยแต่รอยพวกนี้เดี๋ยวรากมันก็ปิดหายนะครับเนี่ย ใครที่จะแบบโอ้ยพี่เดี๋ยวพี่เอาไปทำเองพี่อยากได้สักยี่สิบสามสิบต้นน่ะคิดราคาเท่าไหร่บอกผมมาเลยเดี๋ยวผมนับให้แล้วผมขายไม่แพงเอาแบบเป็นราคาที่แบบพอใจเลยลูกค้าพอใจเลยว่าเออเอาไปทำกำไรต่อได้เอาไปเลี้ยงได้เอาไปอะไรได้นะครับ แล้วก็ไม้ครึ่งปิ๊บที่นี่ก็ แหมน้อยใจจังเลยอ่ะยังไม่มีใครสั่งเลยเนี่ย เนี่ยต้นหนึ่งต้นสองต้นสี่ต้นห้านะ นะครับยังไม่มีใครสั่งเลยนะครับต้นหนึ่งต้นสองต้นสี่ต้นห้านะ แล้วมีไหนอีกสิบสอง อ่าสิบสองนะครับหนึ่งสองสี่ห้าสิบสอง เอ๊ะเดี๋ยวผมดูดูในบินก่อนมีเท่าไหร่เนี่ยผมจะขายเหมาเลย นะครับเพราะว่ามันมีไม้ นี่สวยๆเลยเนี่ยใบด่างสวยๆมันมีไม้ที่ ที่อะไรอ่ะ มันมีไม้อีกเยอะอีกเยอะนะครับเนี่ยหนึ่งสองสี่ห้าอ่า เก้าสิบเอ้ย เก้าสิบไปแล้วไม่ใช่เหรอเอาเก้าสิบก็ยังอยู่เหรอ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสิบสามอยู่นู้นเนาะ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดอยู่ไหน อ๋อสิบเอ็ดสิบสอง มีหนึ่งเนี่ยหนึ่งสองสี่ห้า ชมพูทรัพย์เจริญนะเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะ มีกี่ต้นผมนับก่อนหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดนะครับมีเจ็ดต้น เจ็ดต้นเอาเท่าไหร่ดี สี่ต้นพันห้า เจ็ดต้น สามต้นพันหก อ่ะ เจ็ดต้นนี้ผมขอ สองพันโอ้โหถูกถูกมากเลย ครับสั่งเลยนะครับเจ็ดต้นนี้เนี่ยเจ็ดต้นนี้ผมขอสองพันต้นที่สิบเอ็ดนี่มีรอยหน่อยหนึ่งนะ ต้นที่สิบเอ็ดมีรอยตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับมันหายดีเรียบร้อยแล้วแหละเนี่ยนะครับเป็นรอยรอยแดดแดดเผาอ่ะเนี่ยต้นที่สิบนี่ตอญี่ปุ่นทรงสูงแม่งสวยมากเลย ไม่มีใครเอาเหรอถ้ามีคนลูกค้ารับแล้วโอนเงินเรียบร้อยแล้วแต่ผมยังไม่ได้ส่งนี่บอกผมทีนะครับใน ในกระดาษอ่ะเนี่ย ในกระดาษมันมันมันบอกว่ายังไม่มีใครรับเนี่ย นะครับเนี่ยผมก็งงนะครับ รอบบ่ายข้างหน้านี่ก็เนี่ยครับเต็มเลยนะครับนี่ไอ้รอบบ่ายนี่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันเอาเอาตรงนี้ก่อน เจ็ดต้นนี้ขอสองพันเนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดนั่นน่ะ โอ้โหถูกแสนจะถูกเลยผมจะ ยก คือให้มันหมดไปอ่ะจะได้จะได้ เอาไม้ที่อยู่ในกระถาง เอ่อสิบสี่นิ้วขึ้นนะครับเพราะมันได้แล้วนะเนี่ยได้แล้วเห็นไหม กิ่งก้านใบโขดมันมาได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาขึ้นกระถางครึ่งปี๊บ นะครับเพราะว่ากระถางมันไม่มีไงกระถางมันไม่มีไม่ได้ไปซื้อต่อตอนไม่ได้ไปซื้อกระถางเพิ่มเพราะว่าตอนนี้ ตังน้อยนะครับก็เอาปลูกไปก่อนอย่างนั้นนะครับเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวต้องทยอยขึ้นเดี๋ยวให้คุณกบเอาขึ้นแหละ นะครับก็เนี่ยเจ็ดต้นนี้สองพัน เจ็ดต้นนี้สองพันคุ้มๆเลยกระถางครึ่งปี๊บหาไม่ได้แล้ว นะครับผมผมขายปล่อยออกไปเลยผมจะได้เอาตังไปซื้อต้นไม้ต่อแล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาไอ้ต้นที่อยู่กระถางสิบสี่นิ้วในกระถางจานมาขึ้น นะครับเนี่ยก็คือพอขึ้นกระถางพอกระถางจานน่ะพอติดดอกไอ้ติดใบติดอะไรเรียบร้อยก็เดี๋ยวมาขึ้นกระถางครึ่งปี๊บ นะครับผมจะไม่ค่อยมีไม้กระถางแบบสิบสี่นิ้วอะไรอย่างนี้ขายผมจะเป็นครึ่งปี๊บปี๊บหนึ่งไปเลย นะครับปี๊บหนึ่งก็น้อยมันเป็นขึ้นสองปี๊บเลยเพราะว่าไม้ คือเราเราอยากขายไม้เราก็อยากโชว์ความสวยงามของกระถางด้วยนะครับเราก็อยากให้มันวางให้เป็นสง่าให้สง่าให้ลูกค้าเห็นว่าอ๋อไม้พอมันขึ้นกระถางมันสวยลูกค้าไปขึ้นจะได้สวยถ้าเห็นเป็นกระถางพลาสติกดำมันก็ดูไม่รู้เรื่องว่าเออที่ผมบอกไม้อะให้มันยืนทรงสง่าให้มันสวยให้มันงามมันเป็นยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยดู ถ้าอยู่ในกระถางพลาสติกดำก็เป็นอะไรเป็นแค่ธรรมดาเดิมๆไม่มีอะไรใช่ไหมแต่นี่พอมันขึ้นกระถางครึ่งปี๊บเนี่ยเป็นดินเผานี่อันนี้ดินเผาปากเกร็ดนะกระถางปากเกร็ดเนี่ย นะครับมันจะสวยเห็นไหมเนี่ยนี่กระถางมังกรกระถางมังกรครึ่งปี๊บอันนี้เรืองศิลป์สาม เห็นปะเนี่ย ลูกไม้ตัวนี้นะครับโดนโดนฝนเนี่ยดอกเสียหน่อยนะครับเนี่ยก็สวยเห็นปะถ้าอยู่ในกระถางจานสิบสี่นิ้วมันก็ดูธรรมดาเนี่ยพอขึ้นกระถางมันสวยเลยมันอยู่ที่การเราใส่เราเอาอะไรไปใส่มัน นะครับก็เหมือนแบบ ผู้หญิงสวยอยู่ในป่าก็ดูธรรมดาสวยแบบธรรมชาติใช่ไหมพอเข้าเมืองมานะครับใส่กระถางให้สวยงดงามเนี่ยไม้ก็ก็ผู้หญิงสวยเหมือนเดิมแหละแต่ว่าใส่เครื่ององค์ใส่แต่งองค์ทรงเครื่องเข้าไปก็จะสวยมากขึ้นแค่นั้นเอง นะครับมันก็เป็นสง่าราศีมากขึ้นเนี่ยหนึ่งสองสี่ห้า เท่าไหร่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับ หนึ่งสองสี่ห้า นะครับเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ยไม่ใช่สิ นี่มันแปดต้นแล้วเจ็ดต้นน่ะนับถึงไหนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่า หนึ่งสองสี่ห้าเก้าอ่ะมันมันมีกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด อ่าเจ็ดต้น นะครับมีเจ็ดต้นนี่มีเจ็ดต้นนะครับหนึ่งสองสี่ห้า สิบสิบเอ็ดสิบสองใช่ไหมเออเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละนะครับ นะครับเก้าเก้าก็ไม่มีของใครนี่นะหนึ่งสองสี่ห้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง มันมีแปดต้นนะ ก็ผมขายเจ็ดต้นสองพันแล้วกันเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันหนึ่งสองสี่ห้า นะครับหนึ่งสองสี่ห้าแล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะเก้านี่เก้านี่ก็เอาไว้อย่างเงี้ยนะครับก็เจ็ดต้นขายสองพัน นะส่งฟรีด้วยนะสิบสองนี่สวย สิบสองก็สวยนะแต่มันมันมัน คือยังไงผมบอกไปแล้วไงผมออกตัวไปแล้วว่าสิบสองมันยังอยู่ นะครับ ก็เจ็ดต้นสองพัน หรือใครจะเหมาหมดนี่ก็ขอสองสองพันสี่นะ สองพัน ขอสองพันสี่อ่า ใครจะเหมาแปดต้นนี้ขอสองพันสี่ ส่งฟรีด้วยใครจะเหมาแค่เจ็ดต้นก็ขอสองพัน นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วกัน นะครับก็ในในร้านร้านในซอยก็มีเท่านี้นะครับหนด สวยๆเลยเนี่ยกระถางสองสี่ปี๊บเนี่ยใหญ่ๆเลยสีแดงเนี่ยแดงดำ ขายสี่พันขอค่าส่งก็สามร้อยบาทนะครับเนี่ยสวยมากใหญ่มากนะครับกระถางสี่ปี๊บนะใหญ่อลังการเลยนะครับก็มีข้างในจะมีไม้ใหญ่เยอะนะครับมีไม้ใหญ่ๆ นะครับ ก็เนี่ยครับรอบๆรอบๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับทักทายมาชอบต้นไหนก็ทักทายมาอันนี้ก็ยังอยู่นะสองพันเนี่ย แดงอุดมทรัพย์กับแดงสองชั้นนะครับเนี่ยใหญ่ๆเห็นไหมไปดูใกล้ๆอ่ะดูไม่ไม่ไม่ดูแบบธรรมดาแต่เนี่ยเราเห็นเนี่ยเห็นเนี่ย เนี่ยครับต้นใหญ่ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ต้นใหญ่แล้วก็อันนั้นเป็น อันนี้คือเอาตอญี่ปุ่นมาขึ้นหน้าร้านนะครับอันนี้เป็น เหลืองกาญจนานะครับเคยอยู่ริมกำแพงริมรั้วก็เอามาขึ้นหน้าร้านให้มันเด่นเป็นสง่า อันนี้ก็เป็นใบด่างหินอ่อนนะครับเนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็เป็นชมพูทรัพย์เจริญเนี่ยผมปล่อยกิ่งเลยเห็นไหมนี่สวยมากเนี่ย สวยมากๆนะครับเนี่ยปล่อยกิ่งปล่อยกิ่งมันว่าจะตัดทด หรือว่าเดี๋ยวจะตอนขึ้นนะครับหรือว่าจะตัดทดหรือยังไงเนี่ยใคร เดี๋ยวผมจะตัดทดแล้วเดี๋ยวผมว่าจะตอนนั่นแหละแล้วใครใครชอบเป็นกิ่งกิ่งตอนชมพูทรัพย์เจริญก็ทักทายมาแล้วกัน อันนี้ก็อนาคอนด้านี่ขึ้นกระถาง สีมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเห็นไหมอนาคอนด้าเนี่ยนี่ผมให้ปุ๋ยให้อะไรเหมือนกันมันก็ไม่เขียวนะ มันก็อมเหลืองทองอย่างนี้นะครับเป็นไม้เก่าๆเก่าๆอ่ะบ้านเขาอยู่กลางทะเลทรายอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบอืมไม้มันคนละสถานที่มาอยู่บ้านเราก็จะชื้นๆหน่อยก็ ก็จะแบบ เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปเขาว่าเป็นยังไงผมว่ามันก็โอเคอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ นะครับเนี่ย ก็ไม้ก็เตรียมเนี่ย ทำพื้นที่ว่างแล้วเตรียมเอามาเพาะแล้วเอามาปลูกแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอต่อไปนะครับนี่ม่วงดำต้นนี้ ม่วงดำต้นนี้นะครับใหญ่มากใหญ่มากใหญ่โตโมโหระทึกเลย นะครับใครสนใจก็ทักทายมานะครับขอ แปดพัน นะครับเนี่ยม่วงดำต้นนี้ ครับนี่เป็นชั้นเดียวนะสวยๆเลยขอ แปดพัน นะครับแดงแดงอุดมทรัพย์นี่ก็ขอหมื่นหนึ่งนะครับแดงอุดมทรัพย์นี่ก็ขอหมื่นหนึ่งนี่ ในกระถางสิบปี๊บนะครับสิบปี๊บก้นลึกนะครับมังกรทองนะครับ ขอหมื่นหนึ่งนะครับเนี่ย รากโขดสวยนะครับแล้วก็แดงตัวนี้ก็ขอหมื่นหนึ่งเหมือนกันนะครับเนี่ยใหญ่ๆใหญ่ๆ แล้วก็มงกุฎราชันต้นนี้ก็ขอสองหมื่นนะครับนี่สองหมื่นว่าจะยกไปข้างนอก นะครับยังหาทีมงานยกไม่ได้เลยนะครับมีแต่คนแบบไม่เอาไม่กล้าคือถ้ายกแต่ต้นไปกระถางไปทีหลังอะไรอย่างนี้คุยกันได้แต่ถ้ายกไปทั้งกระถางไม่มีใครไปเลยไม่มีใครทำให้เลยจ้างรถเฮียบมาเขาก็บอกไม่กลัวพลาด นะครับเพราะมันใหญ่ขึ้นมากใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับเนี่ย นะครับก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วกันสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ครับแล้วก็อย่าหลงลืมบุญคุณคนครับรู้จักกตัญญูรู้คุณคนครับชีวิตจะได้เจริญทำทุกอย่างก็จะได้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายนะครับเจออุปสรรคขวากหนามก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้ อย่างไม่ยากลำบากนะครับเพราะว่าพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และธรรมชาตินี่ จะคอยปกป้องคุ้มครองคนที่ กตัญญูรู้คุณนะครับใครที่หลงลืมบุญคุณคนใครที่อกตัญญูนี่ พระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติจะสาปแช่งสาปแช่งไม่เจริญนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ เป็นไม้สวยมากเลย สวยมากสีนี้นะครับเนี่ยขอหมื่นเดียวขอค่าส่งห้าร้อยเนี่ยใครสนใจทักทายมาใหญ่มากสวยมากนะครับ